ด่วนเปิดสำรองที่นั่งแล้ววันนี้กับสองหลักสูตรใหม่จากสถาบัน KASME ยี่สิบหก ตุลาคมพบกับหลักสูตร เคล็ดไม่ลับ รวมเทคนิคแก้ปัญหาภาษีเพิ่มรายได้ให้กิจการ วิทยากรอาจารย์อดิศักดิ์สืบประดิษฐ์ รหัสหลักสูตร หกหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี ซี พี เอ ซี พี ดี นับชั่วโมงอื่นได้ หก ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พบกับหลักสูตรการจัดการงานบัญชีด้านสินทรัพย์ วิทยากร ดร.สินชัย อรุณวุฒิพงศ์ รหัสหลักสูตร หกหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี ซี พี เอ ซี พี ดี นับชั่วโมงบัญชีได้ หก ชั่วโมงครึ่ง และพบกันได้ในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมสตาร์ จังหวัดระยอง จองที่นั่งด่วนมีจำนวนจำกัด พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษทันที สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คัสเมไทย ดอท คอม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ podcast จากสถาบัน KASME นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับดิฉันรพิดานะคะ จากสถาบัน KASME ค่ะ กับเนื้อหาการอ่านวิชาภาษีในวันนี้กับหัวข้อเรื่อง การวางแผนและบริหาร VAT อย่างรู้ทันทำอย่างไร จากหนังสือการวางแผนและบริหาร VAT รู้ซึ้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไรเขียนโดยอาจารย์ดำริ ดวงนภาค่ะ โดยในเช้าวันนี้นะคะ จะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างเรามาติดตามรับฟังกันได้เลยนะคะ การวางแผนและบริหาร VAT อย่างรู้ทันทำอย่างไร ปัจจัยสำคัญที่ผู้เขียนเห็นว่ามีผลต่อความสำเร็จในการวางแผนภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นอย่างสูง คือการบริหาร VAT ให้ได้อย่างรู้ทัน เพราะการรู้ทัน VAT จะทำให้ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา และได้ประโยชน์อย่างอื่นตรงตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวแล้ว แต่การจะรู้ทัน VAT ผู้วางแผนควรต้องเข้าใจแนวคิดและปรัชญาของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นภาษีทางอ้อม ดังได้กล่าวเอาไว้แล้วในบทที่หนึ่ง จะต้องรู้หลักกฎหมายและขั้นตอนในการวางแผน VAT อย่างเป็นองค์รวม และเป็นระบบ เพื่อจะได้ไม่ปฏิบัติผิดพลาด มีความรู้ที่ลึกพอควร ในเรื่องของใบกำกับภาษีหรือ tax invoice ที่เป็นกลไกสำคัญเป็นหัวใจของระบบภาษีนี้ และต้องเข้าใจในเรื่องของจุดความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ tax point ที่กิจการจะต้องทำการเปิดใบกำกับภาษี มีความรู้เรื่องภาษีซื้อและการบริหารภาษีซื้อ รู้หลักการบัญชี การออกแบบระบบบัญชี และการบันทึกบัญชีเบื้องต้นให้เหมาะสมกับกิจการของตนเอง และควรทราบถึงวิธีการตรวจการปฏิบัติในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มของกิจการด้วยตัวเอง เพื่อป้องกันและแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ องค์ความรู้ดังกล่าวถือเป็นหลักการสำคัญ ซึ่งผู้เขียนได้เขียนไว้ในหนังสือคู่มือเล่มนี้ไว้ ให้ท่านผู้อ่านได้นำไปศึกษาและปฏิบัติด้วยแล้ว ผลกระทบของการรู้ไม่ทัน VAT ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดอย่างไร กรณีมีการปฏิบัติที่ผิดพลาดจากข้อกฎหมาย ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา ซึ่งเป็นต้นทุนที่ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดชอบในการจ่ายค่าภาษี ค่าเบี้ยปรับ ค่าปรับ โดยไม่สามารถที่จะผลักภาระภาษีนี้ไปให้บุคคลอื่นได้ และที่สำคัญค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ยังเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม ดังนั้นจะนำไปใช้ในการคำนวณกำไรขาดทุนสุทธิของกิจการก็ไม่ได้ กรณีความรับผิดที่เกิดขึ้นเนื่องจากการรู้ไม่ทัน VAT นี้ ขอยกตัวอย่างประกอบไว้สองตัวอย่างคือ ต้นทุนค่าภาษีเนื่องจากรู้ไม่ทัน VAT ตัวอย่างที่หนึ่ง รายรับถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้ว แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเข้าสู่ระบบ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ผลิตสินค้าจำหน่ายแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้งที่ถึงเกณฑ์แล้ว มีรายได้ครบ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มนับรวมรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามกฎหมายต้องจด VAT ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่มีรายได้ครบ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท คือวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ในวันนี้ เก้า มิถุนายน ยังไม่ได้จด VAT ความผิดและภาระภาระภาษีที่ต้องจ่าย คำนวณเฉพาะรายได้ในเดือนพฤษภาคมคือ ต้องนำรายได้ส่วนที่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม มาคำนวณภาษี เบี้ยปรับและเงินเพิ่ม เช่น กรณีมีรายได้ส่วนที่เกินมารวม สามแสน บาท คำนวณภาษีได้ดังนี้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม สามแสน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เบี้ยปรับ สองเท่า ลดเหลือ หนึ่งเท่า อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เงินเพิ่ม ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนของเงินภาษี คำนวณคือ สองหมื่นหนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สามร้อยสิบห้า บาท ค่าปรับทางอาญา ห้าพัน บาท ลดให้เหลือ สามพัน บาท รวมค่าภาษี ค่าปรับ เบี้ยปรับ เงินเพิ่ม อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน สามร้อยสิบห้า บาท กรณีปิดบัญชีประจำปี กิจการมีกำไรสุทธิต้องเสียภาษีค่าใช้จ่าย สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้า บาท ต้องบวกกลับทำให้กำไรเพิ่มขึ้นไปอีก ต้องเสียภาษีมากขึ้นคือ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้า คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ รวมต้นทุนค่าภาษีที่ต้องจ่าย เพราะเหตุไม่รู้ทัน VAT คือ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าบาทห้าสิบสตางค์ สรุปว่าต้องเสียค่าโง่ VAT ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่สอง จดทะเบียนอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว แต่ปฏิบัติผิดพลาดในข้อกฎหมาย เอส เอ็ม อี โอ ท็อป จดทะเบียนอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ได้รับใบกำกับภาษีมา มีภาษีซื้อ หนึ่งร้อย บาท และนำไปบันทึกบัญชีและรายงานภาษีไว้แล้ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าใบกำกับภาษีที่ได้มามีข้อความไม่ครบถ้วนตามมาตรา แปดสิบหกทับสี่ หรือเป็นใบกำกับภาษีปลอม หรือไม่สามารถพิสูจน์การจ่ายเงินให้เชื่อถือได้ กรณีดังกล่าว ภาษีซื้อ หนึ่งร้อย บาท เป็นภาษีซื้อต้องห้ามขอคืน เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ แต่เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีทางปฏิบัติ กิจการต้องยื่นแบบเพิ่มเติม จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มคืนสรรพากรพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มดังนี้ ค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท เบี้ยปรับ หนึ่งเท่าลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ บาท เงินเพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนของเงินภาษี หนึ่งจุดห้า บาท รวมค่าภาษีเบี้ยปรับเงินเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ กรณีปิดบัญชีประจำปี มีกำไรสุทธิต้องเสียภาษี ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ต้องบวกกลับทำให้กำไรเพิ่มขึ้น ต้องเสียภาษีมากขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบหกบาทสี่สิบห้าสตางค์ รวมต้นทุนค่าภาษีที่ต้องจ่าย เพราะเหตุไม่รู้ทัน VAT อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์ สรุปว่าต้องเสียค่าโง่ VAT ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อควรระวัง ประเด็นความผิดและบทลงโทษที่พบบ่อย จากกรณีของ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ผู้ประกอบการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่มในการปฏิบัติงานจริง เมื่อมีการตรวจการปฏิบัติการของผู้ประกอบการพบว่ามีประเด็นความผิดและบทลงโทษที่พบบ่อยๆ สรุปได้ดังนี้ จากหนังสือในตารางที่สอง ประเด็นความผิดและบทลงโทษที่พบบ่อย ประกอบไปด้วย ประเด็นความผิด เบี้ยปรับทางแพ่ง และค่าปรับทางอาญา ข้อที่หนึ่ง ประเด็นความผิด มีรายรับต่อปีเกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน แต่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เบี้ยปรับทางแพ่ง สองเท่าของเงินภาษีที่ต้องเสียในเดือนภาษี ค่าปรับทางอาญา จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ประเด็นความผิด ไม่ยื่นแบบภพสามสิบภายในกำหนดเวลา เบี้ยปรับทางแพ่ง สองเท่าของเงินภาษีที่ต้องเสียในเดือนภาษี ค่าปรับทางอาญา ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ประเด็นความผิด ยื่นแบบไว้แต่ไม่ถูกต้องเป็นเหตุให้ภาษีที่ต้องเสียหรือนำส่งคลาดเคลื่อน เบี้ยปรับทางอาญา หนึ่งเท่าของเงินภาษีที่ต้องเสียหรือนำส่งคลาดเคลื่อน ค่าปรับทางอาญา ยื่นแบบภพสามสิบเพิ่มเติมไม่มีค่าปรับอาญา ประเด็นความผิด ไม่ออกใบกำกับภาษีและส่งมอบให้ผู้ซื้อสินค้าหรือบริการ เบี้ยปรับทางแพ่ง สองเท่าของเงินจำนวนภาษีตามใบกำกับ ค่าปรับทางอาญา จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ประเด็นความผิด ไม่จัดทำรายงานภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย รายงานสินค้าและวัตถุดิบ เบี้ยปรับทางแพ่ง สองเท่าของเงินภาษีซึ่งคำนวณจากฐานภาษีที่ไม่ได้ทำรายงาน ค่าปรับทางอาญา จำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ประเด็นความผิด มีสินค้าขาดจากรายงานสินค้าและวัตถุดิบ เบี้ยปรับทางแพ่ง สองเท่าของเงินภาษีซึ่งคำนวณจากฐานภาษีที่ไม่ได้ทำรายงาน ค่าปรับทางอาญา จำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ประเด็นความผิด นำใบกำกับภาษีปลอมมาใช้ในการคำนวณภาษี เบี้ยปรับทางแพ่ง สองเท่าของจำนวนภาษีตามใบกำกับภาษีนั้น ค่าปรับทางอาญา จำคุกสามเดือน ถึงเจ็ดปี ปรับ สองพัน ถึง สองแสน บาท หมายเหตุ ทุกกรณีประเด็นความผิด ถ้ามีภาษีที่ต้องชำระหรือนำส่งผู้ประกอบการจะต้องเสียเงินเพิ่มอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนของเงินภาษี โดยไม่รวมเบี้ยปรับ ของดหรือขอลดเบี้ยปรับได้ถ้าปฏิบัติผิดพลาด กฎหมายมีข้อผ่อนปรนให้ผู้ประกอบการที่จะต้องเสียเบี้ยปรับ หนึ่งเท่าหรือ สองเท่าของเงินภาษี ตามมาตรา แปดสิบเก้า มีสิทธิที่จะของดหรือลดเบี้ยปรับได้ดังต่อไปนี้ การขอลดเบี้ยปรับ คำสั่งที่ทปแปดสิบเอ็ดทับสองห้าสี่สอง ลงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถ้าผู้ประกอบการยื่นแบบแสดงรายการภาษีพร้อมกับชำระภาษี หรือนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มพร้อมกับแบบแสดงรายการนั้น โดยไม่ได้รับคำเตือนหรือคำเรียกตรวจสอบโดยตรง เป็นหนังสือจากกรมสรรพากร จะได้สิทธิในการลดเบี้ยปรับตามระยะเวลาดังนี้ กไก่ ถ้าชำระภายใน สิบห้า วันนับแต่วันพ้นกำหนดเวลาชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เสียร้อยละสองของเบี้ยปรับ ขอไข่ ถ้าชำระภายหลัง สิบห้า วัน แต่ไม่เกิน สามสิบ วันนับแต่วันพ้นกำหนดเวลาชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เสียร้อยละห้าของเบี้ยปรับ คอควาย ถ้าชำระภายหลัง สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน นับแต่วันพ้นกำหนดเวลาชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เสียร้อยละสิบของเบี้ยปรับ งองู ถ้าชำระภายหลัง หกสิบ วัน นับแต่วันพ้นกำหนดเวลาชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เสียร้อยละยี่สิบของเบี้ยปรับ การขอลดเบี้ยปรับตามข้อหนึ่งของคำสั่งนี้ ผู้ประกอบการไม่ต้องทำคำร้องเป็นหนังสือต่อเจ้าพนักงาน แบบแสดงรายการที่ยื่นเพิ่มเติมแบบพพสามศูนย์ถือเป็นคำร้องไปในตัว สิทธิพิเศษในการของดเบี้ยปรับ คำสั่งที่ทปหนึ่งสี่ศูนย์ทับสองห้าสี่เจ็ด ลงวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรการนี้กรมสรรพากรได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดสั่งงดเบี้ยปรับภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา แปดสิบเก้า โดยแบ่งเป็น สอง กรณีคือ กไก่ การสั่งงดเบี้ยปรับ โดยไม่จำกัดจำนวนเบี้ยปรับ เฉพาะในกรณีบุคคลที่ต้องเสียเบี้ยปรับได้กระทำความผิดดังนี้ หนึ่ง ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม พพสามศูนย์ โดยเข้าใจว่าได้จดทะเบียนแล้ว สอง ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เข้าใจว่าต้องจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ และได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะ พทสี่สิบไปแล้ว สาม กรอกแบบแสดงรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยนำยอดขายหรือยอดซื้อของสถานประกอบการสาขามารวมคำนวณกับสถานประกอบการที่เป็นสำนักงานใหญ่ โดยยังไม่ได้รับอนุมัติให้ยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีรวมกัน สี่ ได้รับอนุมัติให้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมที่สำนักงานใหญ่แล้ว แต่ยังกรอกแบบแสดงรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม แยกยื่นเป็นรายสถานประกอบการ ห้า นำภาษีซื้อมาใช้ในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนเดือนที่ระบุในใบกำกับภาษี ในกรณี กไก่ นำภาษีซื้อตามใบเสร็จรับเงินของกรมศุลกากรส่วนที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม มาใช้หักจากภาษีขายในเดือนที่มีการนำเข้า ไม่ตรงตามเดือนภาษีที่ต้องรับผิดเกิดขึ้น ขอไข่ นำภาษีซื้อตามใบเสร็จรับเงินของกรมสรรพากร ส่วนที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มในการชำระภาษีตามแบบนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ภพสามหก มาใช้หักจากภาษีขายในเดือนที่มีการส่งเงินไปต่างประเทศ ขอไข่ การสั่งงดเบี้ยปรับสำหรับคำร้องที่มีจำนวนไม่เกิน ห้า ล้านบาท เฉพาะในกรณีบุคคลที่จะต้องเสียเบี้ยปรับได้กระทำความผิดดังนี้ หนึ่ง ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากเข้าใจว่าเป็นกิจการที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม และผู้ประกอบการเป็นบุคคลธรรมดา สอง ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากไม่ทราบว่าเมื่อรายรับเกิน หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อปี ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และผู้ประกอบการเป็นบุคคลธรรมดา สาม นำภาษีซื้อที่เกิดจากการก่อสร้างอาคาร หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นเพื่อใช้ หรือจะใช้ในกิจการหลักประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม มาหักในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อมาได้ขายหรือให้เช่า หรือนำไปใช้ในกิจการประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายใน สาม ปีนับแต่เดือนที่ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ สี่ การกระทำความผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นภายใน หนึ่ง ปี นับแต่วันที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนในกรณี กไก่ มิได้เฉลี่ยภาษีซื้อหรือเฉลี่ยภาษีซื้อไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ ยี่สิบเก้า เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการเฉลี่ยภาษีซื้อตามมาตรา แปดสิบสองทับหก แห่งประมวลรัษฎากร ลงวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขอไข่ นำภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้อทรัพย์สินเพื่อใช้หรือจะใช้ในกิจการประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือนำภาษีที่เกิดจากรายจ่ายของกิจการประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม มาหักในคำนวณ การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม คอควาย นำภาษีซื้อตามมาตรา แปดสิบสองทับห้า วงเล็บสอง ถึงวงเล็บสี่ แห่งประมวลรัษฎากร มาหักในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มได้แก่ ภาษีซื้อที่เกิดจากใบกำกับภาษีที่มีข้อความไม่ถูกต้อง หรือไม่สมบูรณ์ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ ภาษีซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการ และภาษีซื้อที่เกิดจากรายจ่ายที่เป็นค่ารับรอง งองู ออกใบเพิ่มหนี้และนำภาษีมูลค่าเพิ่มตามใบเพิ่มหนี้ไปหักออกจากภาษีซื้อ แทนที่จะนำไปรวมเป็นภาษีขาย ทำให้ภาษีขายแจ้งขาด จอจาน ได้รับใบลดหนี้และนำภาษีมูลค่าเพิ่มตามใบลดหนี้ไปรวมเป็นภาษีขาย แทนที่จะนำไปหักออกจากภาษีซื้อ ทำให้ภาษีซื้อแจ้งเกิน การของงดเบี้ยปรับตามข้อสองของคำสั่งนี้ ผู้ประกอบการจะต้องทำคำร้องเป็นหนังสือ ยื่นต่อเจ้าพนักงาน แสดงเหตุที่ของงดเบี้ยปรับนั้น และในการพิจารณาของงดเบี้ยปรับ กฎหมายกำหนดไว้ว่าให้กระทำโดยคณะกรรมการ ดังนั้น กรณีที่จะนำไปใช้ผู้ประกอบการ ควรศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากคำสั่งดังกล่าวค่ะ สำหรับในหัวข้อต่อไปนะคะ เราจะมาฟังกันต่อในหัวข้อเรื่องของ รู้หลักกฎหมายและขั้นตอนในการวางแผนภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งระบบ จากหนังสือการวางแผนและบริหาร VAT รู้ซึ้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไร เขียนโดยอาจารย์ดำริดวงนภาค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา สิบนาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้ podcast จากสถาบัน KASME ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ